แฟนๆ Godzilla เตรียมเฮ Toho Studio ลุย 3 โปรเจกต์ใหม่ ขยายจักรวาลสัตว์ประหลาดไคจูญี่ปุ่น Toho Studio นะคะ เตรียมขยายจักรวาลสัตว์ประหลาดไคจูญี่ปุ่นอย่างจริงจังแล้ว ด้วยการพัฒนาโปรเจกต์ภาพยนตร์ใหม่ถึง 3 เรื่อง โดยหนึ่งในนั้นคือภาคต่อ Godzilla Minus One ที่ประสบความสำเร็จระดับโลกทั้งรายได้ คำวิจารณ์ และการคว้ารางวัลออสการ์สาขา Visual Effect ยอดเยี่ยมมาครอง Toho Studio นะคะ ได้วางแผนเริ่มการถ่ายทำภาคต่อในกลางปี 2025 ก็คือตอนเนี้ยเริ่มถ่ายทำแล้ว และจะเข้าฉายในช่วงปลายปี 2026 โดยผู้กำกับทาเคชิ ยามาซากิเนี่ย จะกลับมาทำหน้าที่เดิมครบทั้งกำกับ เขียนบทและดูแล Visual Effect พร้อมเพิ่มสเกลการสร้างให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ย Toho Studio เนี่ยยังไม่ลืมชินก็อดซิลล่าหนังเวอร์ชั่นปี 2016 ที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างกว้างขวางในฐานะก็อดซิลล่าที่เอาเรื่องการเมืองเนี่ยมาเป็น base ของหนัง โดยแม้ภาคต่อเนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะว่าชินก็อดซิลล่าจะมีภาค 2 ไหม แต่ทาง Toho Studio International เนี่ยได้เปิดเผยว่าตัวหนังมันมีศักยภาพมาก ๆ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ในอนาคตที่เราจะได้ดูชินก็อดซิลล่าภาค 2 อีกหนึ่งโปรเจกต์นะคะที่น่าสนใจมาก ๆ ซึ่งฉันสนใจโปรเจกต์นี้มาก ๆ ฉันตื่นเต้นมาก ๆ นั่นก็คือภาพยนตร์ที่มันไม่ได้เกี่ยวกับก็อดซิลล่าโดยตรง แต่จะไปโฟกัสกับสัตว์ประหลาดไคจูชื่อดังตัวอื่น ๆ ในจักรวาลโตโฮ อย่างเช่นมอนทราโลแดน แล้วก็เมกากอดซิลล่าเพื่อที่จะขยายเรื่องราวให้มันหลากหลายมากขึ้น และวางรากฐานจักรวาลสัตว์ประหลาดไคจูญี่ปุ่นให้มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้นะคะ คือยุทธศาสตร์สำคัญของ Toho Studio ในการสร้างอัตลักษณ์ของจักรวาลสัตว์ประหลาดไคจูญี่ปุ่นแบบแท้ๆ โดยไม่ใช่แค่ตามกระแสฮอลลีวูดก็ต้องพูดตรงๆนะว่าหลายๆ คนน่ะไม่รู้ว่าก็อดซิลล่าจริง ๆ แล้วอะต้นตำรับของมันเลย original เลยคือมาจากญี่ปุ่นนะ และบางคนก็เข้าใจว่า character ของ Godzilla เนี่ย original เป็นของอเมริกา ซึ่งจริง ๆ แล้วไม่ใช่ แต่ก็คือก็เข้าใจได้แหละ เพราะว่าอเมริกาเอา Godzilla เอาจักรวาลไคจูมาสร้างได้แบบได้มันได้สนุกมาก ๆ แล้วมันก็ประสบความสำเร็จมาก ๆ ซึ่งก็ไม่ผิดที่หลาย ๆ คนจะสับสน เอาเป็นว่าเราก็ต้องมารอดูกันนะคะว่า Toho Studio เนี่ยจะรังสรรค์และ create จักรวาลไคจูญี่ปุ่นที่เป็น original แท้ ๆ ได้ปังขนาดไหน ส่วนใครรอโปรเจกต์ไหนกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ